เจ้าเบิ่งอีหยัง
หาสูตรลดน้ำหนัก
เออเอ้ย
ฮะ
ข่อยมีอยู่วิธีหนึ่ง
วิธีไหน
ข่อยไปศึกษามาแล้ว รับรองเห็นผล อันดับแรกเจ้ากินข้าวธรรมดาเลย
กินข้าวธรรมดา
แม่นกินแบบที่เจ้าเคยกินปกติชีวิตเจ้านะ
จังไหนต่อบัดนี้
พอเจ้ากินเสร็จปุ๊บแม่นบ่
เออ
เจ้าไปซื้ออกไก่มากิโลหนึ่ง
อกไก่
แม่น
กิโลหนึ่ง
เจ้าก็ไปเอาข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียว
อืม
ห่วยข้าวเหนียวมีน้ำตาลเด้
ฟังสาก่อนอย่าฟ้าวเถียง เจ้าเอาข้าวเหนียวมาแล้วแม่นบ่
เออ
เสร็จปั๊บ เจ้าไปซื้อเนื้อหมูมา
เนื้อหมู
แม่นพอเจ้าได้หมูมาแล้วแม่นบ่
เออ
เจ้าก็ไปเอือบแล้วก็ไปทอดกรอบๆเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บ
ห่วยมันแม่นบ่เอ็น
ๆพอเจ้าทอดหมูเสร็จแม่นบ่
เออ
ปึ๊บ เจ้าก็เอาแนวกินสามอย่างนี่
เออ
มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
คลุกเคล้า
แม่น
ห่วยมันสิเป็นตากินหวะ
เฮ้ยเป็นตากินเสื้อคอยลวดพอเจ้าคลุกเข้าสามอย่างนี่มันเข้ากันแล้วแม่นบ่
เออ
เจ้าก็สาดให้หมากินหั่นแล้วเจ้าก็กินแต่น้ำเปล่ารับรองน้ำหนักเจ้าลง
ว้าย